สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้มาชมกิจกรรมนะครับตอนเช้านะครับของใบบุญกับแม่หมวยเขาทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับพาเดินดูบริเวณนี้ด้วยนะครับ ดูครับ แม่กับลูกสาวเขาทำอะไรกันนะครับ ดูครับเขากำลังฝึกสอนใบบุญทำอะไรใบบุญสวัสดีจ้า ครับกำลังสอนใบบุญนะครับให้ใบบุญรู้หลายๆอย่างนะครับตอนนี้ใบบุญก็จะเข้า1 ขวบแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผม นี่คือแม่เหมยนะครับแม่เหมย ตื่นเช้ามาก็มียาบำรุงอาหารให้ทานประมาณนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าแม่เหมยตอนนี้จะผอมลงครับผอมลงเพราะว่าใบบุญยิ่งโตยิ่งดูดนมมากนะครับ ทำให้แม่ร่างกายผอมลงนะครับก็เลยต้องบำรุงหน่อยนะครับตอนนี้ ทั้งที่อาหารการกินก็ทานเยอะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับไม่ทันเราต้องมียาบำรุงมาเสริมนะครับมาเสริมเพราะว่า รู้สึกว่าแม่เหมยตอนนี้จะผอมลงมากนะครับผอมลงอย่างแรงเลยนะครับ เพราะใบบุญเนี่ยดูดนมอย่างมากครับดูดนมมาก ทำให้แม่เนี่ย นะครับต้องใช้พลังงานเยอะครับพลังงานอย่างเยอะ เลยทำให้แม่ผอมลง นะครับ เราก็เลยมีการเอายาบำรุงให้ทานเสริมไปด้วยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกก็ตอนเช้ามาก็แบบประมาณนี้เลยครับทุกวันนะครับทุกเช้าเลยนะครับทุกเช้าเราให้ทานประมาณนี้ทุกเช้านะครับ นี่ครับอยู่ ประมาณนี้ทุกเช้าเลยนะครับเพราะว่าช้างของเรานั้น ต้องบำรุงอย่างมากครับสำหรับแม่เหมยเพราะเริ่มมีอายุแล้วนะครับน้ำนมก็เริ่มน้อยนะครับเราก็ต้องบำรุงให้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีอาหารทานที่สมบูรณ์นะครับ เพื่อได้มีน้ำนมให้ลูกนะครับมีน้ำนมให้ลูกที่สมบูรณ์ เราต้องเข้าใจด้วยว่าแม่เหมยเป็นช้างที่มีอายุมากนะครับและเริ่มมีอายุมากแล้วนะครับก็เลย การที่จะให้น้ำนมลูกเยอะๆนะครับก็จะทำส่งผลให้กับตัวของช้างเองนะครับมันก็ว่าจะผอมลงนะครับแล้วใบบุญนี่ก็เป็นช้างที่ดูดนมอย่างแรงครับดูดแรงมาก ครับดูดจน แม่เหมยนี่ผอมหมด
เรียกลงมาทำไม
ขึ้นบ้านปะ
ฮะ
ขึ้นบ้านไปลูก
ทำไม ให้พ่อถ่ายคลิปเสร็จก่อนพ่อจะพาไปกินน้ำมันเหรอ
นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับแม่เหมยของเรามองไปอย่างนี้เหมือนอ้วนนะแต่ว่าตัวจริงจะผอมลงนะครับ อะไรใบบุญทำอะไรใบบุญทำอะไรโอ๊ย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  ดูครับเด็กดื้อของเราหาของเล่นนะครับ กินน้ำไปแม่ก็จะเอาน้ำให้ทานนะครับพอทานยาเสร็จก็ต้องทานน้ำนะครับยาวิตามินนะครับ ใบบุญเนี่ยเป็นช้างที่ ไม่เหมือนเชือกอื่นเขานะครับเป็นช้างที่มีนิสัยที่จะคล้ายๆตัวผู้ถูกไหมเหมยหรือมาปิดกล้องแล้ว เป็นช้างที่นิสัยคล้ายๆตัวผู้นะครับ
พ่อครับ
ครับผม
ถ้าใบบุญเขาโตใบบุญจะพอไหมอ่ะ
ไม่ผอมครับ นะครับก็ตอนเช้าก็จะประมาณนี้ครับ ตื่นเช้ามานะครับดูแม่เหมยเดินผ่านไปได้อีกแล้วหนึ่งรอบ แม่เหมยมีอะไรเนี่ย ผ่านกล้องเราไปสองรอบแล้วเนี่ย นะครับ นี่คือกำลังกินน้ำนะครับกำลังทานน้ำอยู่แม่หมวยกำลังเอาน้ำให้ทาน นะครับเนี่ยครับ มาน้ำให้ทาน เด็กก็จะซนหน่อยนะครับจะซนหน่อยดูหน้าตา จะซนเป็นกรดเลยครับสำหรับใบบุญ
ไปบุญไปนั่งหน้า
นะครับ
นั่งหน้า
ซึ่งเป็นช้างที่
หนุน
นิสัยใจคอจะ ซนมากนะครับจะซนมากดูแม่เหมยมาอีกรอบสามแล้ว ผ่านไปสามรอบแล้วนะแม่เหมยนะมีอะไรแม่เหมยดูนมเขาเนี่ยครับหัวนมแดงหมดนะเพราะว่าใบบุญดูดมากดูดเป็นจำนวนอย่างแรงครับ
มาเร็วมานี่มานี่
เนี่ยครับ นี่ครับเด็กหญิงใบบุญ
ไปล้างหน้า
ไปทานน้ำกับแม่ไปแม่ตักน้ำให้ทานไป
กินน้ำแล้วไปล้างหน้าแล้ว
เนี่ยครับ
มาไปล้าง
ขี้เล่นด้วย ขี้ดื้อด้วยนะครับ ทั้งขี้เล่นทั้งขี้ดื้อนะครับสำหรับแม่เหมยกับใบบุญเนี่ย นะครับ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับครอบครัวของเรา สำหรับหลายๆเชือกก็เช่นเดียวกันนะครับตื่นเช้ามาก็จะมีอาหารการกินเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมเอาไว้ เอาสับปะรดลูกสับปะรด นะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ใบบุญก็จะไปยืนรอครับรอ ถ้าวันไหนฝนตกเราก็จะไม่พาออกนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไม่อยากล้างหน้าครับแม่จะล้างหน้าให้ไม่อยากล้างหน้า ไม่อยากล้างหน้า
ไปนู่นไปดู
โอ้ยดูสิเขารู้เป่าน้ำด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดานะ
พ่อครับ
แม่เหมยรอบที่สี่แล้วนะมาปากกล้องเราเนี่ย
พี่ไป
โอ้แม่เหมยเป็นไรลูก ฮะเป็นไรลูกเป็นไรฮะเป็นไรลูกหิวอะไรลูกฮะ
พ่อครับ
หิวอะไร หิวสับปะรดโอ้
พ่อครับ
ไหนเล่นน้ำได้น้ำมาเล่นน้ำแล้วโอ้ย
บอกเล่น
เอาเล่นแล้วนะเด็กขี้ดื้อนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ถอยมือถอย ถอยลูกถอยถอยถอยพอจะพังคอกลูกเดียวพอให้ทาน ถอยไป ยิ่งโตยิ่งดื้อนะครับใบบุญเนี่ย ซนมากๆนะครับ นะครับเล่นอะไรกัน แม่กับลูกเขาเล่นอะไรกัน
เป่าอ่ะตา
กำลังฝึกให้เล่นน้ำ ฝึกให้เป่าน้ำ บางมือว่างุนงิดนะหนูงุนงิดนะหนูไม่เหมือนคนอื่นนะนะครับประมาณนี้เลยนะครับใบบุญ
เป่าให้ดูหน่อย
เป็นเด็กซนครับเด็กซน
อยากดูเป่าดู ตอนนี้เลยเก่งเก่งมากเลย
โอ้ยเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดาครับฝึกกำลังฝึกให้เล่นน้ำนะครับฝึกให้เป่าน้ำนะครับ
เวียดนาม
ดูครับ
เป็นไงแล้วลืมลูก
เด็กที่ซนมากนะครับเป็นเด็กที่ซนมาก
ไหนไม่ได้วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้ดื้อโอ้ยขี้ดื้อ
ไปกินน้ำ
ขี้ดื้อ
ต้นน้ำ
จอมซน นะครับ จอมซนหลุมเนี่ยจะถมไม่ได้เลยนะครับไม่ให้ถมนะครับถ้าถมเนี่ยขุดคืนนะครับขุดลึกกว่าเก่าอีกนะครับนะครับ เป็นเด็กที่ซนมากนะครับ แม่เมย์ก็พยายามบำรุงตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะให้อยู่ให้มีน้ำนมให้ใบบุญนะครับเพราะใบบุญเนี่ยทานนมเยอะนะครับ
เอาต้นน้ำให้ดูหน่อยต้นน้ำให้
ดูครับ
น้ำให้ดู
ดูครับ มาดูนะดูนะ หัดพ่นน้ำดูสิ
เป่าไหม
ดูหลังหน้าตีมากครับ หน้าตีตูดมากๆ ดูตูดนี่หน้าตีมากๆครับดูครับ ดูครับโอ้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 ยเนี่ยครับกำลังฝึกเล่นน้ำนะครับฝึกเป่าน้ำมนต์นะครับ
สูงอ่ะสูง
นะครับกำลังเล่นจะเป่าน้ำนะครับ นะครับกำลังติดใจกำลังติดใจกำลังสอนนะครับกำลังสอนให้รู้จักเป่าน้ำนะครับโอ้ย
น้ำไม่มีเป่าอีก
น้ำแหละ
นี่ครับกำลังฝึกให้เป่าน้ำนะครับ ให้พ่นน้ำนะครับฝึกให้รู้จักพ่นน้ำนะครับใส่ตัวเอง
เป่าเป่าเป่าใส่พี่เอิร์ธ
เอาทำไงทำไงทำไงโอ้ยดูสิ เป็นเด็กที่สอนง่ายครับสอนง่าย
ดู
โอ้ย
เจ๋ง
เฮ้ย
เอาน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนี้จะท่วมหัวแม่หมวยแล้วนะครับ โอ้ยดูครับ
ตกใจหมด
จะท่วมหัวแม่หมวยแล้วนะตอนนี้ความสูง
เอาครับ เอาทอดไทยที่เปิดพาไปกินน้ำมอง่
เป่าน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์เย
โอ้ยดูสิ
เป่าอีก
แรงๆนะคะเนี่ย
เป่าแรงแรงแรง
แรง
ดูครับดูเขาจะเป่าน้ำดูจะให้เป่าน้ำนะพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยง่วงนอนง่วงนอนมีหาวนอนโอ้ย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 
ใช้พลังเร็วมาก ใช้พลังเร็วเร็ว ใช้พลังอย่างแรงเลย
ก็ เป็นคลิปน่ารักของใบบุญตอนเช้าๆครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ถ่ายทอดให้รับชมกัน โอ้ดูครับดูทำด้วยนะ
พลังแรง
รู้จักเล่นน้ำแล้วรู้จักเล่นน้ำแล้ว
พี่เอิร์ธแล้วพี่เอิร์ธเป่าน้ำแล้ว
พลัง
เป่าน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์ให้พี่เอิร์ธเลย
น้ำตาลแล้วหุ่น
เป่าน้ำมนต์อ้าวเป่าเลยเป่าเลย เอาให้เป่าก่อน
น้ำหมด
ไม่ใช่ธรรมดาครับเด็กคนนี้นะครับ
เอา
เป็นคลิปโอ้ดูชนใส่
ประลอง
ลองกำลังครับชนเด็กบ้าพลังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยชมคลิปน่ารักของใบบุญแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย